จากปัญหาหนักอกหนักใจนะคะ มาที่อีกหนึ่งปัญหา สวัสดีค่ะ ดิฉันอายุ 33 ปีตอนนี้ยังโสดนะคะ อยากจะทำศัลยกรรมเพิ่มขนาดหน้าอกค่ะคือตอนนี้หน้าอก
อืม
29 นิ้วเองค่ะ รู้สึกอยากเพิ่มคัพเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น
อืม
ดิฉันเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ ยิ่งออกหน้าอกยิ่งเล็กลงค่ะ
อืม
เลยคิดว่าถ้าเสริมหน้าอกจะทำให้เราดูดีมั่นใจขึ้นไหมคะ ทุกวันนี้จะมั่นใจในการทำศัลยกรรมได้หรือยังคะ จะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ ถ้ามีลูกจะให้นมลูกได้ไหมคะ
อืม
ดิฉันคิดว่าถ้าหน้าอกใหญ่ขึ้น มันน่าจะดี แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเตรียมเงินสะสมไว้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ก็ฟันธงให้เลยว่าศัลยกรรมเสริมหน้าอกหรือว่าตกแต่งทรงอกเนี่ย
ค่ะ
สามารถทำได้ปลอดภัย
ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าความปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะปัจจุบันก็บอกจริงๆอยู่ได้เป็น10ปีเลย
โอ
อืม
้
แต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าหลากหลายเทคนิคการผ่าตัดหลากหลายวัตถุ
ค่ะ
ครับ
ที่ใส่เข้าไปเช่นมันเป็นถุงซิลิโคนใส่น้ำเกลือหรือว่ามันเป็นก้อนซิลิโคน
ครับ
ซึ่งก้อนซิลิโคนก็ยังมีเป็นแบบขนาดอีกขนาดเท่ากันขนาดทรงหยดน้ำ
อืม
วิธีผ่าตัดก็มีหลายแบบก็คือตรงรักแร้ก็ได้ตรงราวนมก็ได้ตรงบริเวณรอยต่อระหว่างตรงเขาเรียกว่าลานนม
ค่ะ
กับเต้านมก็ได้ก็คือเดี๋ยวนี้เทคนิคการผ่าตัดก็พยายามจะทำให้เนียนมากขึ้น
อืม
ครับ
อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของคุณหมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำได้ไหมฟันธงให้ว่า1ทำได้ปลอดภัยอาจจะอยู่ได้นานเป็น10ปี
อืม
ครับ
สมมติผ่าตัดตอน33ก็อยู่ได้จนถึง43ปี
ค่ะ
อืม
แต่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าพอหลัง10ปีขึ้นไปปุ๊บอาจจะต้องเปลี่ยนหรืออะไรก็ว่าไป
รีโนเวท
โอ้
ใช่ต้องรีโนเวทใหม่เพราะว่า โครงสร้างกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อต่างๆมันก็มีการ
ก็เปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จากงานวิจัยส่วนใหญ่ก็พบว่าคุณผู้หญิงส่วนใหญ่จะ happy กับเต้านมที่เพิ่งทำในช่วง2 ปีแรก
อืม ครับ อืมเอาละ
2 ปีแรกเองเหรอคะ
ใช่ใช่
สรีระมันเปลี่ยนหรือว่าไงครับ
ผู้หญิงเบื่อง่ายด้วยแหละแต่ว่ามันเป็นงานวิจัยที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ทำหน้าอกอ่ะจะ happy กับหน้าอกตัวเองส่วนใหญ่แค่ช่วง2ปีแรก
อื
และหลังจากนั้นความพอใจก็ลดลงแล้วเขาถามน่ารักอ่ะ
ม
ครับ
คือเขากังวลในอนาคตเพราะแบบอยากจะเป็นแม่ของลูกจะมีปัญหาไหม
อืม จะให้นมลูกได้ไหม
ฟันธงให้เลยว่าจากงานวิจัยที่เขามีการผ่าตัดเสริมเต้านม
ค่ะเสริมหน้าอกอืม
มาเป็นระยะเวลานานไม่มีปัญหากับการให้นมบุตร
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ในเรื่องของมะเร็งเต้านมก็ไม่ได้พบว่าเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมแถมเสริม
ครับ
อืม
เข้าไปแล้วก็ยังสามารถทำแมมโมแกรมตรวจเช็คมะเร็งเต้านมอะไรได้ตามเกณฑ์ปกติ
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ทีนี้ตอนนี้เป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะคุณหมอ พออ่านแล้วแบบออกกำลังกายแล้วหน้าอกเล็กลงมีท่าไหนให้ใหญ่ขึ้นไหม
เพราะว่าหน้าอกมันเ
มัน
คะ
ป็นไขมัน
เยอะ อืม
คือหน้าอกมันมาจากไขมันแล้วมันก็มีเนื้อเยื่อเต้านมอยู่ซึ่งเนื้อเยื่อเต้านมมันมาโดยธรรมชาติไขมันก็คือก็จะเห็นว่าคนที่แบบน้ำหนักเยอะหน่อยก็อาจจะดูเหมือนมีเนื้อเต้านมเยอะกว่า
<laughs> ค่ะ อืม
แต่ว่าความกระชับอ่ะมันจะกระชับหรือไม่กระชับก็คือมาจากการออกกำลังกาย
ค่ะ